วันนี้จะชวนมาทำน้ำมัลเบอร์รี่พร้อมเทคนิคการทำให้เป็นวุ้นอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็น เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับเมตตาพาทำ ถ้าเมตตาทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บหม่อนหรือมัลเบอร์รี่กันก่อนค่ะ จะเก็บไปใช้ทั้งเขียวและแดงเลยนะคะ เพราะถ้าเก็บแบบนี้จะทำให้ต้มออกมาแล้วน้ำสีจะสวยค่ะ แล้วรสเขาก็จะเปรี้ยวแบบพอดีโดยที่ไม่ใช้กรดซิตริกเลย พอได้มาแล้วเดี๋ยวเราก็มาเตรียมเด็ดกันค่ะ ส่วนผสมมีไม่เยอะค่ะ เราจะใช้น้ำเปล่า สองลิตรครึ่งนะคะ ตั้งไฟแล้วก็ใส่มัลเบอร์รี่ที่ล้างสะอาดแล้วลงไป ตั้งให้เดือดประมาณ สิบห้า นาทีเพื่อให้น้ำแดงๆเขาออก พอสุกแล้วเราก็กรองเอากากออกนะคะ นำไปตั้งไฟอีกครั้งหนึ่ง ใส่น้ำตาลทราย คนจนน้ำตาลละลายนะคะ ถ้าไม่คนแล้วน้ำตาลจะติดก้นหม้อค่ะ ใส่เกลือ ปล่อยให้เดือดอีกครั้ง ยกลงทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ พอเย็นแล้วเราก็ตักใส่เหยือกเพื่อที่จะเทใส่ขวดง่ายๆนะคะ แล้วก็มาเทใส่ขวด ปิดฝาให้สนิท ถ้าแช่ตู้เย็นก็เก็บได้สามวันค่ะ แต่ถ้าเราอยากกินแบบเป็นวุ้นอย่างเร่งด่วนเราก็เอาน้ำใส่ในน้ำแข็ง แล้วก็ใส่เกลือลงไป เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำมัลเบอร์รี่ลงไปแช่ ปิดฝา แล้วก็เขย่านะคะ เขย่าไปประมาณ ห้า นาที ก็จะได้มัลเบอร์รี่ที่เย็นจัดพร้อมที่จะเป็นวุ้นเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ สะอาดปลอดภัยไม่มีสารกันบูดค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอให้โชคดีร่ำรวยและสุขภาพดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ